วิตามิน A เป็นวิตามินในกลุ่มที่ละลายได้ในไขมัน ซึ่งต้องอาศัยไขมันหรือน้ำมันในการดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย วิตามิน A ช่วยบำรุงสายตา ช่วยในการมองเห็นในเวลากลางคืน เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันโรค สวัสดีครับ คนรักสุขภาพทุกท่าน EP นี้เข้าสู่กลุ่มวิตามินละลายได้ในไขมัน ที่ช่วยเสริมสร้างฟังก์ชันการทำงาน ให้ร่างกายแข็งแรง สุขภาพดี มีอายุยืนยาว และชะลอวัย สตรีมีครรภ์และให้นมบุตร คนที่เป็นโรคตับ โรคไต หรือมีปัญหาการดูดซึมสารอาหาร ควรปรึกษาแพทย์ ก่อนทานวิตามิน A ในรูปอาหารเสริม วิตามิน A มีหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพตา ช่วยในการมองเห็นในเวลากลางคืน หรือที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอ ซึ่งพบในรูปของ 1. เรตินอยด์ ที่มีอยู่ในอาหารที่เป็นผลิตภัณฑ์จากสัตว์ เช่น ปลา ตับ ไข่แดง นม เป็นต้น 2. แคโรทีนอยด์ ประกอบด้วยเบต้าแคโรทีน อยู่ในผักผลไม้ที่มีสีแดง ส้ม เหลือง เช่น มะเขือเทศ แครอท แคนตาลูป เป็นต้น อัลฟ่าแคโรทีน อยู่ในผักสีเขียว เช่น ผักโขม บรอกโคลี เป็นต้น และเบต้าคริปโทซานทีน ซึ่งพบในข้าวโพด มะนาว เป็นต้น เรตินอยด์และแคโรทีนอยด์ที่เกาะติดไปกับโปรตีนที่อยู่ในอาหารที่บริโภคเข้าไป แล้วลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น ตับ ไต ม้าม กล้ามเนื้อ และจะหลุดออกจากโปรตีนด้วยเอนไซม์ที่ย่อยโปรตีน แล้วจึงไปเกาะกับกรดน้ำดี หรือไขมันเพื่อดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย หากร่างกายได้รับไขมันในปริมาณไม่เพียงพอ จะมีผลให้ประสิทธิภาพในการดูดซึมวิตามิน A ลดลง ดังนั้นร่างกายจึงควรได้รับไขมันอย่างน้อยวันละ 10 กรัม นอกจากนี้ร่างกายควรได้รับแร่ธาตุสังกะสีอย่างเพียงพอ เพื่อช่วยในกระบวนการสังเคราะห์โปรตีนที่จะช่วยในกระบวนการลำเลียงสารอาหาร ปริมาณวิตามิน A ที่ได้จากเรตินอยด์และแคโรทีนอยด์พบว่าวิตามิน A 1 ไมโครกรัมจากเรตินอยด์เท่ากับเบต้าแคโรทีน 12 ไมโครกรัม หรืออัลฟาแคโรทีน 24 ไมโครกรัม หรือเบต้าคริปโทซานทีน 24 ไมโครกรัม เบต้าแคโรทีนเป็นสารอาหารที่ช่วยต่อต้านการทำปฏิกิริยากับออกซิเจน โดยการยับยั้งไม่ให้อนุมูลอิสระทำลายเซลล์ของร่างกาย จึงทำให้ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็ง โรคหัวใจ และช่วยชะลอความแก่ชรา หน้าที่ของวิตามิน A คือ 1. ช่วยในการมองเห็น 2. ควบคุมกระบวนการสังเคราะห์โปรตีน 3. เสริมสร้างเนื้อเยื่อโดยเฉพาะดวงตา ผิวหนัง เยื่อบุปอด ช่องคลอด ถุงน้ำดี ลำไส้ และท่อปัสสาวะ 4. เสริมสร้างระบบสืบพันธุ์ ให้ความสมบูรณ์แข็งแรง 5. เสริมสร้างกระดูกในช่วงวัยเจริญเติบโต 6. เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันโรค อาการเมื่อขาดวิตามิน A คือ 1. ดวงตาฝ้าฟางทำให้ความสามารถในการมองเห็นในที่แสงสลัวลดน้อยลง 2. สายตาจะพร่าแสงนานกว่าปกติ เช่น หากขับรถตอนกลางคืน แสงไฟของรถที่สวนมา จะทำให้ตาพร่าประมาณ 2-3 วินาที แต่หากขาดวิตามิน A สายตาจะพร่านานกว่านั้น 3. ผิวหนังจะแห้ง แตก และหยาบ และอาจมีรังแค 4. ตาแห้ง และอาจทำให้ตาบอดได้ 5. ปากเปื่อย ช่องปากอักเสบ 6. ท้องร่วง 7. เป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ 8. ทำให้สุขภาพฟันไม่ดี 9. สำหรับหญิงตั้งครรภ์อาจแท้งได้ 10. ร่างกายติดเชื้อโรคได้ง่าย ทำให้เป็นหวัด เป็นไข้ และเกิดผื่นคันได้ง่าย ผลของการบริโภควิตามิน A มากเกินความต้องการคือ 1. ปวดศีรษะและวิงเวียน 2. คลื่นไส้ อาเจียน หรือท้องร่วง 3. เบื่ออาหาร 4. ตาลาย 5. ผิวแห้งและผิวลอก 6. หญิงมีครรภ์อาจมีผลให้เด็กมีสภาพผิดปกติได้ 7. ก่อให้เกิดผลเสียต่อการทำงานของตับ การบริโภคปริมาณมากอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานจะมีผลคือ 1. ร่างกายซูบผอม 2. เจ็บปวดตามกล้ามเนื้อและข้อต่อ 3. กระดูกเปราะ 4. มีปัญหาด้านการมองเห็น ดังนั้นไม่ควรทานเกินวันละ 3,000 ไมโครกรัม แหล่งอาหารของวิตามิน A คือ 1. แหล่งอาหารที่มีวิตามิน A ปริมาณสูงมากกว่า 600 ไมโครกรัมต่อ 100 กรัมอาหาร ได้แก่ ตับวัว ตับไก่ แครอท ใบชะพลู ใบมะขามอ่อน ใบพลู 2. แหล่งอาหารที่มีวิตามิน A ปริมาณสูง 150-600 ไมโครกรัมต่อ 100 กรัมอาหาร ได้แก่ ผักโขม ใบบัวบก ผักใบสีเขียวเข้ม 3. แหล่งอาหารที่มีวิตามิน A ปริมาณปานกลาง 30-150 ไมโครกรัมต่อ 100 กรัมอาหาร ได้แก่ ไต ไข่ เนยแข็ง ลูกพรุน ผักกาดหอม มะเขือเทศ 4. แหล่งอาหารที่มีวิตามิน A ปริมาณน้อย น้อยกว่า 30 ไมโครกรัมต่อ 100 กรัมอาหาร ได้แก่ ผักชีฝรั่ง แตงกวา กระเทียม องุ่น ข้าวกล้อง วิตามิน A ในอาหารแต่ละชนิดอาจแตกต่างกันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ วิธีการปรุง การจัดเก็บ และปัจจัยอื่น ๆ ปริมาณความต้องการวิตามิน A ผู้ใหญ่ 750-900 ไมโครกรัมต่อวัน และควรทานอาหารให้หลากหลาย หญิงตั้งครรภ์ควรหลีกเลี่ยงการทานอาหารเสริม Health good, feel good.